ไหวไหมคะ ตอนนี้คือมาเรียนตอนบ่ายกันแล้ว เราจะไปเรียนตอนบ่ายกัน มาดูกันว่าคาบบ่ายเราจะได้เรียนอะไร
8 องศา
เราเรียน ไหนวะ อ๋อนี่พัฒนาอุตสาหกรรมการสื่อสารของจีน ใช่
ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนคนจีน
อันนี้เรียนรวมนะคะ อันนี้เรียนตอนนี้กำลังเรียนอยู่ ก็คือเขาให้จับ buddy กับคนจีน
ใช่แล้ว จับ buddy กัน
ตอนนี้ก็คือกำลัง make friend แลก WeChat คุยกัน
เจอกันตอนจบคาบ ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเป็นเวลา4 โมงแล้ว
จะไปกินข้าวค่ะ
ความรู้สึกตอนเรียนคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ฟังอะไร
เพื่อนไม่ตั้งใจเรียนเลย
แต่ดีเพราะว่า make friend กับเพื่อนที่จีน
ใช่เพื่อน friendly มาก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อค่ะ กินอีกแล้วบ๊ายบาย
ตอนนี้กำลังจะมากินอาหารเที่ยงเย็น เพราะว่ามื้อเที่ยงกินไม่ทัน
กินอะไรดีวะ
ไม่ได้กินไม่ทันนอน
วันนี้เราจะกินอันนี้ เราจะกินอาหารแขกก็ต้องกิน
ช่าง หวังว่า OK，ช่างหวังว่าทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ดี Oh, okay. You are my teacher. ประเทศที่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
大家好，我是我的年龄是21岁，我是喜欢的食物是麻辣，我家有五个人。
ครับ ตอนนี้ครับอยู่ที่ถนนคนเดินของ ถนนของกินที่จีน ใช่เนื้อเสียบไม้อะ
วันนี้ก็ เราได้เรียนบ่ายไปแล้ว เป็นภาคค่ำก็ ใช้พลังงานอย่างเต็มที่แล้วก็ออกไปตลาดกันมา
เต็มที่มาก
เป็นไงบ้าง่คะ
ใช ได้ของกินเยอะเลย ของขายเยอะมาก
อืมต้องมา
ไหนชานม ชานมใครไม่รู้นี่ ของมีเซี่ยวด้วยที่จีนก็มี
ก็
นั่นแหละ
เจอกันพรุ่งนี้9 โมงบ๊ายบายค่ะฝันดีนะขอตัวไปนอนหน่อยไม่ไหว
เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย บาย